สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแมมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ลูกค้าที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลย Toyota นะคะ Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ลูกค้า แต่เพชรยนต์ของเราขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ มันบอกเลยรถคันนี้ไม่แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ทั้งภายในและภายนอกกันดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ สามเส้นนะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Minor Change ปัจจุบันนะคะ รถปี สิบหก คันนี้นะ มาต่อกันด้วยไฟนะคะ ไฟเราจะได้เป็นไฟ Multi Reflector นะคะ ลูกค้า ในส่วนของยางนะคะ ลูกค้ายางนะคะ ได้ปีใหม่ๆกันไปเลยค่ะ ได้ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ใช้กันยาวๆเลยนะคะ แม็กขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้ารถคันนี้มาบอกเลย ไม่มีการพลิกคว่ำนะคะ ชนหนักจมน้ำแบบเลยคัดเกรดทุกคันร้านเรานะคะ ลูกค้า ในส่วนของกระจกนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟเดียวนะคะ รถคันนี้นะ ดูในส่วนของที่จับกันบ้างที่จับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าแล้วตัดด้วยโครเมียมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพาเดี๋ยวรอแหม่มสักครู่นะคะ ลูกค้า ในส่วนนะคะของด้านหลังนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้ามีตาสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันภายในก่อนดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ สำหรับนะคะภายในรถคันนี้นะคะลูกแหม่มจะบอกเลยว่าเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ลูกค้าสีครีมจะตัดกับสีดำนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยอันนี้นะคะ ก็จะได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้า เป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้า มีที่วางแก้วให้เราด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า แอร์อันนี้ยังเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ลูกค้า มี ดี ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะ ภายในของเขานะคะ ดูกว้างขวางนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแม่จะพาไปดูรายละเอียดของผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ รายละเอียดของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะ สีครีมตัดกับสีดำเลยนะคะ คอนโซลนะคะ ลูกค้า ภายในของเขานะคะมาบอกเลยอันติดนะคะลูกค้า ภายในของเขากว้างนะคะ ลูกค้าก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันสีครีมนะคะ ลูกค้ามีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางนะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาดูนะคะในส่วนของที่เก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้ามาบอกเลย Toyota Altis คันนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระของเขานะคะ มีพื้นที่ใช้งานใช้สอยกว้างนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ของเขามันมีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างนะคะ ลูกค้าอ่ะมาดูนะคะในส่วนของยางอะไหล่แหม่มซูมให้ใกล้ๆเลยแหม่มบอกเลยว่ายังไม่เคยแตะพื้นดินมาก่อนนะคะรวมทั้งแม่แรงนะคะถุงเครื่องมือนะคะ อุปกรณ์อยู่ครบนะคะ นี่เลยมีซีลด้วยทางมะพร้าวยังอยู่ครบเลยจ้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าสังเกตได้ง่ายๆนะคะ ห้องเครื่องของเรานะคะ เครื่องยนต์ของเรานี่แหม่มบอกเลย แห้งสนิทนะคะ ลูกค้าขาทั้งสองข้างยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะอ่ะเดี๋ยวแหม่มซูมให้ใกล้ๆนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นน็อตของเขาทุกตัวนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า สัญลักษณ์มอกค่ะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้ารถของเรานะแหม่มบอกเลย ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้ากอไม้ไม่มีแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์แหม่มโดยตรงนะคะ เบอร์แหม่ม ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ สี่ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งหกสาม นะคะ หรือจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ ลูกค้า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวไปลาก่อนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ